สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube จ่าทีม channel นะครับช่องสื่อกลางในการสืบสานรักษาและพัฒนาควายไทยมื้อนี้จ่าทีมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนะครับ2566นะครับ มาเบิงราคาควายเฮาอาทิตย์นี้นะครับ จะเป็นแบบใดนะครับผม ก็จากการสำรวจมื้อนี้ควายหลายนะครับควายหลายคึกคัก นะครับแล้วก็มีควายงามนี่ก็หลายตัวนะครับเข้ามามื้อนี้นะครับ พี่น้อง ไปชมกันนะครับก่อนสิไปรับชมนะครับกับฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่าทีมในเหตุคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้รับชมไปตลอดนะครับ ไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผ่านนะครับ
ครับ
มาจากตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับ
สองตัวนะครับ
แม่ท้องตัวหนึ่งครับแม่นี่แ
อ่ะมาชมนะครับ
ม่นางครับผม
แม่แรกแม่แรก
ครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
สูง137ครับ
ดึงไป
นะเห็น
อันนี้ลูกเพิ่นบอกให้จังไง
บอครับบอ
บ่เนาะ
ครับ
แม่เดียวนะครับเนาะ
แม่นครับ
สถานะเพิ่น
ท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับท้องว่างสูง130เท่าใดก็
7ครับ37ครับ
137 สถานะท้องว่าง
ครับ ครับ
เพิ่นเคยพาลูกมาจากลูกแล้วครับ
ลูกหนึ่งครับ
หนึ่งลูกนะครับพาลูกมาแล้วหนึ่งลูก
ครับ ลูกสองจับสัตว์แล้วครับจะบ่ทันได้ทับผสมครับ
อ๋อเป็นสัตว์แล้วแต่บ่ผสมเนาะ
ครับ
เอาเบิ่ง
เพราะว่ามันถือแห้งครับบ่ไปเสียค่าผสมอีกนะครับ ครับเลยบ่กล้าครับผมมันจับสัตว์แล้วนะครับ
อ๋อ
ผู้ใดอยากได้เอาไปใส่พอดังๆใส่เอาโลดครับ
ไม่เลือกเอาเนาะ
แม่นครับ
มักแบบใดก็ไปใส่เอานะครับขึ้นแล้ว
ว่ามันถือแห้งนะครับตอนนี้ครับ
ขึ้นแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ
ครับ
หน้าตาอัตลักษณ์137นะครับเป็นลำตัวยาวนะครับหนังหนากับหนังก็หนาดีอยู่นะครับผม
ครับ
หนาบ้านดี อันนี้หนาบ้านเพิ่น
หน้าตาดีครับก็ยังสดอยู่ครับผม
นะครับหน้าบ้านเพิ่น
ครับ
คิ้วนะครับ
ไม่ได้
ใหญ่นะครับแล้วก็ตาแต้มแก้มจ้ำตาลักษณ์ชัดเจนนะครับผ่านลูกมาแล้วหนึ่งลูก
ครับ
คออ่องแตกเอิกเผาใหญ่ดีนะครับ ไปเอิกเผาใหญ่ดีควายแม่นี่
ครับ
กว้างเป็นควายที่กว้างดีนะครับเอิกเผาใหญ่เลย
ครับ
อ้าว ว่าไว้หลายไปไหนครับ
ครับเปิดไว้39,000ครับ
39,000นะครับพี่น้อง 137ฮะ
ครับต่อรองครับนิดหน่อยครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ราคาห้องต่อรองกันได้อีกคือเก่าว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่านะครับผมราคาห้องต่อรองได้37,000 บาทนะครับประกันตำหนิทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ
ครับ ครับ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับขึ้นแล้วนะครับไป เลือกผสมเอามักแบบใดก็ไปเสื่องเอานะครับ
ครับ
ใช่ครับแม่ท้องมาที่นี่
แม่ทองเขาจูงไปใส่บ่ครับนั่นครับนั่นครับ
ไปได้บ่
ได้ครับ
แล้วเพิ่นนี่อยู่คนละหม่องเนาะ
ครับผม
จูงขึ้นไปบ่
ครับ
นะครับบ่ทุกบ่ถอนได้พี่น้องย่างดีๆ เดินดีๆนะครับเดินดีๆ
หมูเดี๋ยวถ่ายหนังก่อน มาจับให้ตัวนี้ไว้กัน
แม่หนึ่งนะครับ
เอาลงหนังกันครับไป
แม่นี่หนาดี
<laughs> ก็ได้ ครับผม
แล้วแม่นี่ท้องเห็นไหมครับ
แม่นครับประกันทองครับ
แม่นี่ท้องประกันท้องแท้ 100% จักเดือนแล้วครับ
ทองแก่แล้วครับผมครับ 8-9 เดือนแล้วครับ
9 เดือนนะครับ
ครับ
จักลูกแล้ว
ลูกสองอันนั้น39ครับ
อันนี้ลูกสองเนาะ
ครับ
ลูกสองเสื่องพอได้ไหมครับ
ม่านครับผม ตัวนั้นบ่ครับบอครับบอทับซัดนะครับขึ้นแต่ผมว่าไหนทำเพราะว่าราคามันถือโบกาเนี่ยครับ39ครับเปิด39
นะครับแม่ท้องเด้อแม่เด้อแม่ท้องนะครับ
บอครับ แม่นางครับ
สูงประมาณ 135นะครับเตี้ยก็แม่นั่น นะครับ
ตัวนั้นบ่รู้
อันนี้ท้องยังครับ
อันนี้ทองพ่อคุ้มผงรับจ้างน้ำบานครับ
อ๋อพอโค้มโตมานะครับพี่น้องครับเป็นพอโค้มโตมาประกันท้องแท้100%
ครับ
ตรวจท้องแล้วท้องแก่แล้วนะครับใกล้คลอดประมาณอีก4 เดือนคลอดนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนแข้งขาขาว นะครับเปิดร้านไปไหนครับ
ครับ ซ้ำกันครับ39,000ครับ
39,000 บาทนะครับซ้ำกันกับแม่นั่นนะครับแต่ว่าแม่นี่ท้อง
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
นะครับแม่นั่นท้องว่างแต่แม่นั่นจะสูงกว่า
ครับ ครับ
นะครับแม่นี่ที่เตี้ยกว่าจังหน่อย
แม่นครับ
แต่ประกันท้องแล้วนะครับผม
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับ
ครับ062ครับ
062
986
986
3035ครับ
3035 นายฮ้อย
ครับ ห้อยต่ำพ้นทองครับ
ต่ำพ้นทองนะครับพี่น้องครับใครสนใจติดต่อสอบถามต่อรองราคากับนายฮ้อยเพิ่น
ฝาก FC ช่องจ่าทีมเพิ่นนำเนี่ยนะครับเด้อครับ
ครับครับฝาก FC นำนะครับเด้อเปิดได้บ่แพงครับพี่น้องครับก็สามารถ
ครับ ติดตามครับ
สิเลือกเอาแม่ท้องหรือว่าสิเลือกแม่ท้องว่างนะครับแต่ว่าส่วนสูงสิต่างกันแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
แต่ราคาเดียวกันนะครับขอบคุณครับมันๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ย่างต่อ ขายแล้วมั้งครับ
ยังครับยัง
สัมผัสนะครับ
ครับ
ตัวเธอขึ้นตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่นะครับอายุรายมาไหนแล้วครับ
ประมาณปีกว่าจะ2 ปีนะครับ
ปีกว่าจะ2 ปีนะครับ สูงหลายมาไหนครับได้วัดมาบ่
สูงนี่บ่แน่ใจเด้อบ่ได้วัด
เป็นควายสาวเนาะ
ควายสาวควายสาว
ท่านในเสื่องท่านในผสมนะครับเนาะ
ครับยัง
นะครับสูงประมาณ130นะครับ
ครับ
มาท่านในผสมเนอะ นะครับ
ครับ
เป็นควายสาวน้อยนะครับ พร้อมผสมนะครับ หนาดีนะครับหนาดีมันควายเถิกตอนแรกเลยเบิ่งนะครับความหนาของเพิ่นนะครับ เปิดร้านมาไหนครับ
เปิดไว้28,000ครับ
28,000 บาทนะครับ28,000
ครับ
บาท
ครับ
<coughs> นะครับควายสาวน้อยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบมาตัวเดียวเลยครับ
เอามา3 ตัวครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้ว
อ๋อขายแล้วยังตัวเดียว
ครับ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ครับ084
084
924
24
7730
7730 ซื้อพ่อ
ครับ ห้อยหินครับ
ห้อยหินอยู่ไสครับ
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ห้อยหินนะครับร้อยเอ็ดอำเภอ
อำเภอธวัชบุรีครับ
ทวัดนะครับห้อยหินจากทวัดบุรีนะครับขอบคุณครับใครสนใจติดต่อสอบถามต่อรองราคาเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาอย่างทาง ไกลแล้วมั้งครับแม่ลูกโคมเนี่ย สัมภาษณ์นะครับ แม่ลูกลูกเถิกนะครับลูกเถิก ลูกเถิกลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวเป็นลูกของพ่อใดนั่นเถิกเนี่ย พ่อบ้านนะครับเป็นลูกพ่อบ้านแม่ส่วนสูง
แม่135บวก
ประมาณ135บวกนะครับพี่น้องครับ ผ่านลูกมาแล้ว1ตัวนะครับสถานะตอนนี้ ท้องว่างนะครับสถานะตอนนี้ท้องว่างพร้อมผสมเนาะ นะครับสถานะตอนนี้ท้องว่างพร้อมผสม ทกถอนบ่มีนะครับเนาะ ประกันตำหนิทุกหม่องทุกบอนนะครับประกันตำหนิทุกหม่องทุกบอนนะครับบ่มีขาถกขาถอนเด้อพี่น้อง นะครับ ประกันตำหนินะครับมาทายนะครับแม่ลูกนะครับลูกเทิร์กนะครับ1ตัวลูกประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ 2-3 เดือนประมาณนี้นะครับ เปิดร้านไปเลยครับ
แม่ลูกสี่หาค่ะ
แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้ 45,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่เพิ่นก็งามดีอยู่แต่ก็
สายอุทัยเด้
ลูกเดียวสายอุทัยไปสิ
แม่สายอุทัย
แม่สายอุทัยเด้อพี่น้องนะครับใครสนใจอยากได้สายอุทัยประจำคอกประจำฟาร์มนะครับพี่น้องเฮา ก็สามารถติดต่อสอบถามต่อรองราคากับเพิ่นได้ที่เบอร์
061
061
992
992
1337ค่ะ
1337คุณแม่กันนะครับ
ค่ะชื่อว่ายิ้ม
แม่ยิ้มอยู่ไสครับ
ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะครับอ่ะโอ้นายฮ้อยร้อยเอ็ดหลายๆนะครับมื้อนี้ <laughs> นะครับแม่ยิ้มร้อยเอ็ดพี่น้องมาโคมเดียวนี่บ่ครับ โคมเดียวนะครับผมมา 45,000
มันเด็กตัวนึงเขาก็ได้ขายบ่
ใช่นี่ก็แม่นบ่
นั่นตัวนึงค่ะ
แม่นี่ท้องบ่ครับนี่
แม่นันท้องค่ะประกันท้อง
พี่น้องครับแม่นี่นี่
สูง142
รู้สึกว่าจะกว้างดีขนาด นะครับกว้างดีขนาดนะครับแม่นี่สูง142ประกันทองแท้ 100% ก้าวเจริญ ใหญ่ดีเว้ยเพิ่นนี่จักลูกแล้วครับ
ลูกสองตัวในท้อง
ลูก2ตัวในท้องกันบ่2ตัวในท้องนะครับพี่น้องครับ โอ้กว้างดีขนาดสูง142เนาะ กว้างดีนะครับพี่น้อง เบิ่งไอ้เชิงกลางเพิ่นนะครับควายแบบนี้คลอดลูกง่ายนะครับคลอดลูกง่าย ควายแบบนี้คลอดลูกง่าย อยากได้แต่ของพ่อเล็กนี่แหล้วอย่างใดสิได้เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อเล็กควายถือก
ครับ
มาบ่ฮอดจักเทื่อ มีแต่คนรัดเอาเบิด อันนี้นะครับ142นะครับ142ประกันท้องแท้เก้าเจริญนะครับประกันท้องแท้เก้าเจริญจักเดือนแล้วครับ 8 เดือน เอกสารเขาครบเนาะ
แม่นเอกสาร
เอกสารครบนะครับ กว้างดี แล้วก็ลำตัวยาวเอาคือเสื่องแถมเนี่ย
โอ้ได้ค่ะแถวหกถ้าได้เต็มอยู่
เออ นี่แหละพี่น้องครับ หาควายจังเสื่องหูๆแบบนี้แหละครับ มันจังเลี้ยงง่ายเนาะ
แม่นค่ะ
เอา142ว่าไว้
69,000ค่ะ
69,000
แม่นราคาเกษตรกรจับต้องได้
เอาเว้าให้เงืดเลยเถอะเว้ย
แม่นอีหลีค่ะ
โอ้อีกเทื่อนึง
69,000ค่ะ
69,000
แม่น ราคาเกษตรกรนี่ล่ะ
<laughs> พี่น้อง
มันค่อยลูกคอกเอามาขาย
142 142เส้นทองเก้าเจริญพอดังนะครับคันแม่นแต่กี้ตอนสมัยช่วงกล้วยแพงๆ
โอ้แสนกว่า
มันแสนขวมเนาะ
แม่นแสนกว่าค่ะหายากซ้ำดิ
ไอ้ 69,000เว้าอีหลี69,000
แม่น69,000ค่ะ
ห่วยโอ้มันตะเงือดแต่
ค่อยลูกคอกเอามาขายมันหลายตัว
69,000พี่น้องครับ69,000เด้อประกันตำหนิทุกหม่องทุกบ่อน
ประกันตำหนิค่ะ
ทกถอนดอกด่าง
แม่นค่ะทุกอย่าง
บ่มีอ้าวเบอร์โทรติดต่ออีกรอบหนึ่ง
061 992 1337ค่ะ
061 992 1337 แม่ยิ้มนะครับอยู่ร้อยเอ็ด
แม่นค่ะแม่ยิ้ม ละเอียดค่ะ
พี่น้องครับ
กล้วยเขียวหกดิ
โอ้ยเนาะ
กล้วยเขียวหกท่านได้เต็มซ้ำแขวฮอตะขึ้นนะ
โอ้แขวโลนก็แซมขึ้นมา
แม่นค่ะฮอตะแซ่บ
พี่น้องครับลูก2ในท้องสูง142เส้นนะครับสูง 142เส้น
ท้ายมันกว้างดีมันขาดน้ำเลี้ยง
หลังไอ้นี่เพิ่นไอ้ยังก็เชื่องการเพิ่นดีนะครับคลอดลูกง่าย
แม่นคลอดลูกง่ายแล้วมื้อนี้
อ้าว เล็บก็ใหญ่ๆเลยนะครับเล็บใหญ่
เล็บม่นดี
เนาะมันกล้าพร้าวอัตลักษณ์ก็ชัดเจนเอาติดต่อสอบถามถือว่าเป็นที่เด็ดอีกตัวหนึ่ง69,000ฝ่าวครบพี่น้องขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งแม่นี่สวัสดีครับขายแล้วบ่ครับนี่
ยังครับไป
ยังนะครับสถานะเพิ่นเป็นไงครับเพิ่นนี่
ผู้ผสมครับผม
เพิ่งผสมนะครับสูงหลายปานใดครับ
สูง135ครับ
สูง130ครับป้าคือหนาดีแท้พี่น้องครับเบิ่งลำยาวขนาดยืนดียืนงามผสมยังไว้ครับเพิ่งผสมนี่
ส้มโตอยู่คอกอยู่ครับผม
โอ้โคมโตโอ้หน้าสวย
ไม่สาว
หน้าสวยเลยพี่น้องหน้าควายหน้าสวยนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำปากใหญ่ๆกินหญ้าเก่งเบิ่งแข้งขาหน้าเอิกนะครับบ้าอุ้ยคือเรียบดีแท้
เล็บงาม
ขาแข็งดีนะครับเรียบดีนะครับอัตลักษณ์ก็ชัดเจนดีนะครับสวยประกันตำหนิทั้งหมดทุกบอลนะครับเนาะ
ครับครับครับ
บอกได้เลยว่าหนามากนะครับหนามากเบื้องหางเบื้องหางเบื้องท้ายนะครับผมท้ายสดๆใหญ่ๆนะครับขาดีเล็บดีนะครับขาดีเล็บดี
แม่
ม่นเลยม่นแน่นกีบแน่นดี
ตาใหญ่เลย
กีบแน่นดีนะครับแล้วควายก็หนาสวยนะครับว่ามันควายเถิกนะครับเบื้องข้อเพิ่นนะครับสันข้ออายุเพิ่น
อายุประมาณ2 ปีกว่าครับผม
2 ปีกว่านะครับล่ะโค้มโตไว้จักมือนะครับผ่านรอบแล้วไปเฮ้ยยังเนาะเพิ่งโค้มเนาะ
ครับผม
เพิ่งโค้มโตไปนะครับสวย นะครับสวยสวยสวยนะนะครับ ลำตัวยาวหนาสวย สูง135เซนเด้อพี่น้องเชื่องนะครับเชื่องเชื่องจับดี
เชื่องครับผม
มาตัวเดียวนี่ครับ
แม่นครับผม
เชื่องเชื่องเลยพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อนะครับ
080ครับ
080
179
179
4889ครับผม
4889เปิดไว้
ครับผม 65,000ครับผม
65,000
ครับผม
65,000พี่น้องครับ65,000เอานี่ที่เด็ดนะครับหน้าดีนะครับลักษณะดีนะครับผสมแล้วนะครับโค้มโต นะครับผ่านรอบ
ขาใหญ่
65,000
ครับผม
65,000สูง135เซนนะครับ
ฟาร์มก็ได้ฟาร์มวูดดี้ฟาร์มคำม่วงครับ
อยู่ไสครับ วูดดี้ฟาร์ม
ครับผมอำเภอคำม่วง
วูดดี้ฟาร์มคำม่วง
ครับผม
อยู่หม่องไหนครับผมของคำม่วง
อยู่ ติด อบต.ทุ่งคลองครับ
ติดอบต.ทุ่งคล้อง
ครับผม
วูดดี้ฟาร์ม
ครับผม
นะครับมีที่เด็ด
มีหลายครับมีของหลาย
หลาย อันเนี้ยเลย
ครับผม
เอาเดี๋ยวสิไปเยี่ยมชมจากมือนะครับผมมามีโอกาสสิแวะเยี่ยมชมนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะ
ครับ
พาพี่น้องไปเบิ่งฟาร์มเพิ่นนะครับอูดี้ฟาร์มขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
65,000นะครับ65,000พ่อ สวัสดีครับ มาจากตัวมาเนี่ย ฮะ ออกมานั่งกันบ่ จุดๆๆใส่แม่นกเลย
บ่ได้มา พา ลูกสาวไปโรงเรียน
สาวน้อย
ส่งโรงเรียนเลยบ่ได้มา เออ แถมเงินให้ค่าอยู่
<laughs> ขายแล้วมั้งครับ คุณพ่อ นะครับ
ครับผม
สัมผัสหน่อยด้วยครับเด้อ
ครับผม ก็เลยใครนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สูงหลายนะครับแม่นี่
142ครับ
142อันนี้ลูกเพื่อนบ่
ครับผม
ลูกเถิกลูกแม่
ลูกเมียครับ
ลูกแม่นะครับป้าถ่ายไหม เครื่องถ่ายเครื่องหนาเครื่องใหญ่นะครับ จักเดือนแล้วครับลูกเพื่อน
ลูกก็ที่ประมาณ
เนื้อหนัง
3 เดือนกว่า4 เดือนนี่แหละครับ
เป็นลูกของพ่อใดครับ
ก็ลูกหยกมงคลครับ
ว่าลูกยกมงคลเนาะ
นี่ใบอยู่ครับ
อ๋อใบมี
นั่นใบลูกมันครับนี่ใบทับไหม
อ๋อนี่ใบลูกนะครับนี่คือใบเกิดของลูกนะครับเอกสารใบหลอดครบเด้อพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับเอกสารใบหลอดครบนะครับคลอดตั้งแต่ธันวาที่ผ่านมานะครับมาฮอดตอนนี้ก็สิ ประมาณ5 เดือนนะครับ5 เดือนนะครับยกมงคลนะครับใครชื่นชอบทายาทใบยกนะครับใบหยกก็คือสายในตำนานเมื่อก่อนซึ่งเป็นควายที่แพงที่สุดนะครับตะกี้นะครับคือใบหยกเป็นควายที่แพงที่สุดในประเทศนะครับในสมัยนั้นนะครับผม สายอมตะนะครับสาย เก่านะครับใบหยกนะครับเป็นลูกของยกมงคลเด้อนี่เด้อ สาวน้อยตัวนี้นะครับ แม่สูง142ตอนนี้ผสมบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์เป็นทายาทของบิ๊กอุทัยนะครับ ซึ่งได้แกรนด์แชมป์มาแล้วหลายสนามนะครับ เป็นควายที่ smooth สมส่วนนะครับ แล้วก็เด็ดมากนะครับ ตัวนี้เด็ดดวงเลยล่ะนะครับ ผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภา 66 นะครับกำหนดคลอด 16 เมษา 67 นะครับผมมาสงกรานต์ปีหน้าเอาไปกินน่องได้เลยนะครับบิ๊กบุรีรัมย์เด้อนะครับผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไปแล้วนะส่วนสูง112ประกันตำหนิทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ
ครับผม ครับประกันมาเลย
มาเบิ่งหน้าบ้านเพิ่นนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง นะครับชัดเจนดีนะครับปากใหญ่ๆกินหญ้าเก่งนะครับ แข้งขาดีนะครับประกันบ่มีถกมีถอนเนาะ
ครับผม
ราคาต่ำแสนนะครับพี่น้องครับ 85,000 นะครับคุณพ่อเพิ่นนะ 85,000 บาทเท่านั้นนะครับ 85,000 เด้อโคมนี่เด้อแม่สูง142ลูกสาวยกมงคลอีกหนึ่งตัวนะครับ 85,000 ผสม บิ๊กบุรีรัมย์เข้าไปอีกนะครับผมเอาเบอร์โทรติดต่อนะครับคุณพ่อ
082
082
081
081
0229
0229 คุณพ่อ
คุณพ่อฤทธิ์เลยครับ
พลิตนะครับพลิต101 142ครับพี่น้อง แล้วก็มีลูกสาวพร้อม 80,000 กว่าโอ้ย
พ่อไปเลี้ยงผู้ไปเลี้ยงข้างหน้า
พ่อไปเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น กินว่าได้แล้วราคา
ก็บ่ได้อีหลีนี่แหละแต่
150,000 170,000
แม่นเห็น140บวกมันแสนขวมอยู่แล้วเกือบ 200,000 พุ่นแล้ว
แม่น
โอ้พี่น้องครับฟ้าวคุบครับฟ้าวคุบ เห็นคลิปแล้วก็ฟ้าวโทรมาหาเพิ่นเลยเด้อ
ครับผม
นะครับผมเอาผลิตมีบริการจัดส่งฮอดคอกฮอดฟาร์มคือเก่าพี่น้องครับนี่ลูกยกมงคลขอบคุณครับคุณพ่อ
ครับผมขอบคุณอะไรครับ
ครับครับ ขายแล้วบ่ครับ ยังนะครับเอาขึ้นหนาดีแท้นะ สูงหลายปานใดครับนี่ ฮะ130บวกนะครับ สถานะตอนนี้ ควายสาวนะครับควายสาวนะครับควายสาว อู้หนาหนาหนามึงเนี่ยพูดอ่ะ ตึ๊บเลยนะครับ เมืองไทยพูดอ่ะ ถ่ายจนสวดนะครับกินอิ่มหลายจนขี่แตกค่าดากเลยนะครับเอา หน้าตา สวยงามนะครับเอิกกว้างแข้งขาดีเปิดร้านไปไหนครับ
เปิดที่หาครับ
45,000 45,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง 45,000 บาท นะครับ45,000 บาท นะครับมาตัวเดียวครับพ่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ
083
083
359
359
0916
0916คุณพ่
กันทระครับ
อจัน
โจ
โอ้คุณพ่อโจมาจากกันทละ คุณพ่อโจมาจากกันทระนะครับพี่น้องใครสนใจติดต่อสอบถามต่อรองราคาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปขอบคุณครับคุณพ่อ
ไม่ได้เลี้ยง
นี่ขายแล้วบ่ครับ
บ่ครับขายได้ครับ
สูงแล้วไหมครับนี่
สูง137ครับ
สูง137เซนนะครับ137เซน
ครับ
สถานะตอนนี้
ท้องแล้วครับ
ท้องกับ
ครับเบิ้มครับ ตรวจท้องมังหันแล้วครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยนะครับตรวจในสนามนี่เนาะ
ตรวจสนามนี่ครับ
พี่น้องครับเพิ่นมีบริการตรวจท้องนะครับตรงไต่ห่มไม้เด้อคุณพ่อเพิ่นตรวจแล้ว
ผ่านแล้ว
ท้องเบิ่มพันล้านนะครับท้องแท้ 100% ผสมเมื่
ประกันท้องให้
อวันที่25เดือน2นะครับปี66คลอดวันที่15เดือน1ปี67เอ้าปีใหม่ปีหน้าฟ้าใหม่เอาไปกินน่องนี่ผสมโดยคุณหมออันนะครับผสมโดยหมออันนะครับเอาไปกินน่องสูง137บ่ครับ
ครับ
สูง137ท้องเบิ่มพันล้านนะครับควายดัง ควายยักษ์ควายใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาก็คือเบิ่มพันล้านนะครับยักษ์ใหญ่แห่งเมืองน้ำดำเด้อเบิ่มพันล้านนะครับตำนานที่ยังมีลมหายใจบ่มีติดคอกบ่ได้นะครับพี่น้องครับต้องมีติดคอก บ่หนึ่งโตกับสองโตในคอกใดต้องมีลูกเบิ่มพันล้านติดโตครับพี่น้องครับ เป็นควายที่ให้ลูกดีนะครับเด่นในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อนะครับทางท้ายท้ายจะออกมาท้ายม่นท้ายกลมท้ายหนานะครับซึ่งในสนามประกวดเพิ่นจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับเรื่องท้ายนะครับการสมส่วนของร่างกายนะครับให้ลูก ควายดำนะครับควายดำควายจับควายมูลาผสมเบิ่มพันล้านออกมากะ
หางก็ดอก
อัตลักษณ์ก็ชัดเจนออกมาเป็นควายไทยเลยนะครับพี่น้องครับ แม่นี่นะครับท้องเบิ่มพันล้านไปแล้วบ่มีติดคอกบ่ได้พี่น้องครับต้องจัดนะครับสูง137เปิดไว้ราคา
45,000ครับ
45,000
ครับ
45,000นะครับพี่น้องท้องเบิ่มพันล้าน จัดไปอย่าให้เสียครับพี่น้องครับลำตัวยาวมากนะครับประกันตำนี้ทุกหมองทุกบอล
ประกันหมดครับ
บ่มีถกมีถอน
ครับ
เบื้องท้ายเบื้องหาง เบื้องท้ายเบื้องหาง นะครับเบื้องท้ายเบื้องหาง ไม่มีไม่ได้นะครับไม่มีติดคอกไม่ได้นะครับต้องมีนะครับเบิ่มพันล้านนะครับต้องมีลูกเบิ่มพันล้านติดคอกติดฟาร์มนะครับ เป็นต้นสายแห่งการพัฒนานะครับผม ต้นสายแห่งการพัฒนานะครับเบิ่มพันล้านเอาไปปรับใส่เอียงก็งามนะครับผมคันว่าลูกเบิ่มนะครับ นะครับ ชัดเจน 45,000 เบอร์โทรติดต่อครับ
ครับผม 098
098
664
664
5045
5045คุณพ่
คุณพ่อรถครับ
อรถอยู่ไสครับ
หนองกรุงศรีครับ
อ้าวพ่อรถน้องกรุงศรี
ครับ
นะครับใครสนใจนี่ควายงามลุ่มน้ำเปล่าเด้อ
ครับ
นะครับควายงามลุ่มน้ำเปล่านะครับ
ครับ
มาทางสมเด็จเฮา ขอบคุณครับคุณพ่อมันๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ บะ โอ้ของดี เขาไหม สวัสดีครับยายเทิง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่ายตัวนี้เข้าหนึ่งมาถ่ายของยายเทิง โอ้เขาเพื่อนเขายังครับเนี่ย
จังมาระบาย
<laughs> บะเขาคืองามเลยวะ จักลูกแล้วครับนี่พ่อหูบะ
สิว่าสี่ลูกห้าลูกเนี่ยบ่ครับ
ประมาณ5 ลูกนะสถานะตอนนี้เป็นไงครับ
ท้องครับผม
ท้องนะครับท้องกับหยังครับ
ท้องท้องสุก
ท้องสุก ท้องสุกวิไลฟาร์มนั่นบ่ เอกสารทั้งครบนะครับเนาะ
เอกสารมี
เอกสารครบนะครับพี่น้องผู้ใดชื่นชอบในสายเขาแปลกๆนะครับไปเก็บไว้ในคอกนะครับส่วนมากควายนี่จุดขายของเขาก็คือวงเขานะครับผม พี่น้องผู้ใดที่อนุรักษ์ทรงเขางามๆนะครับพี่น้องครับสามารถเอาแม่นี่ไปได้นี่ครับหาลูกแล้วนะครับสถานะตอนนี้ก็ยัง มีท้องได้อยู่นะครับผมตอนนี้ก็คือท้องสุกประกันท้องแท้
ครับผม
ประกันท้องแท้ 100%
ต้องเรา ต้องเราฟ้องเข้าไป
เอาบ่ <laughs> เขินบ่ เอาประกันท้องแท้ 100% นะครับผมประกันท้องแท้ 100% ส่วนสูง
สิบ่136 37ได้บ่
ประมาณ136 37นะครับประมาณ136 37สถานะตอนนี้ท้องสุกจักเดือนครับ3 เดือน ตรวจท้องแล้วนะครับประกันท้องสุก3 เดือนนะครับพี่น้อง ใครชื่นชอบสายเขาเปิดไปทีราคา
37
37,000 37,000พี่น้องครับเอาไปรุ่นลูกทองสุกทองสุกซึ่งเป็นควายที่ยุคของควายเริ่มแพงนะครับผมถือว่าทองสุกเป็นควายที่ซื้อขายกันแพงที่สุดช่วงต้นเดือนมกราปี65นะครับผมต้นเดือนมกราปี65ทองสุกถูกซื้อมาจากชยันฟาร์มในราคาค่าตัว 6.5 ล้านบาทนะครับเป็นควายที่ซื้อขายแพงที่สุดณขณะนั้นนะครับผมทองสุกก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับใครชื่นชอบอยากได้ทองสุกไปไว้ ในของในฟาร์มนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร
097ครับ
097 065 7538ซื้อหยังครับ ซื้อมิกนะครับอยู่ไสครับ อยู่กาฬสินธุ์นะครับห้อยมิกกาฬสินธุ์ใครสนใจ
โทษไหนเพิ่น
ไงนึกไงนึกไงนึกเอาไป37,000 37,000
ซื้อให้นะสีเลี้ยงดอก
โอ้ยระดับยายนึกแล้วหอยใหญ่หอยใหญ่กันนะนี่ครับหอยใหญ่หอยใหญ่สมเด็จนะครับ พี่น้องครับ
30,000ครับ
ใหญ่นึกนะครับใหญ่นึกใหญ่นึก
ต่อได้คุยได้
หอยใหญ่สมเด็จนะครับผม อันนี้ครับ ติดต่อหอยมีขึ้นไปนะครับ37,000 บาทใครชื่นชอบในสายเขา มา
กลับบ้าน
ใส่เฮียเทิงคือสิเมื่อไว้เดี๋ยวนี้คือประกาศขายคักแน่แท้เอา
32,000
20,000ก็อ่ะมา20,000
32,000
ได้ยินมา20,000ไหม โอ้สูงแท้
สูง130กว่าครับ
ประมาณ37เหมือนได้เนาะ
ครับ
ประมาณ
36ครับ
36 35 36เนาะ
ครับ
ควายสาวตอนนี้ท้องไป
บ่ทันได้ท้องครับ
บ่ท่านท้องนะครับ พี่น้องบ่ท่านท้อง เป็นควายสาวท้องว่างนะครับ ผม <coughs> ลักษณะก็น่าจะเป็นควายสิเขาเพิ่งจะส้น2 ขวบเนาะ
งาน
แมนบอนส้นก็ ใกล้นะครับใกล้2 ขวบนะครับพี่น้องครับส่วนสูง136อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำขาขาวนะครับอ่องดี นะครับอ่องดีนะครับขาขาวชัดเจนนะครับผม ยังเป็นสีกล้วยหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สียังแดงๆอยู่นะครับ เอาไป อัดหัวอาหารนะครับ อาบน้ำอาบท่าเข้าไปนี่ก็
สวยงามได้
งามเนาะไอ้เทิงเนาะ
ครับ
มาตัวเดียวนี่บ่
แม่น
มื้อนี้ไอ้เทิงเราบอกว่า20,000ก็ดีขายเด้อใครสิเอาก็เฝ้าเอา
20,000ก็ขาย ก็ได้ก็ขายมื้อนี้
เอ้า32,000 บาทนะครับ32,000 บาทเท่านั้นในเทิงห้องไว้
ครับต่อได้
นะครับผมราคา
ต่อได้มือเวลา
ต่อรองได้เป็นหมื่นนะครับเอา
ครับ
อันบ่ฮอด20,000อย่าเอาของเราเด้อ
ครับ
อันนี้เว่าหยอกกันนะครับพี่น้องครับเอา32,000 บาทใครชื่นชอบควายสาวนะครับ ผมติดต่อสอบถามต่อรองเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์
098
098
6 690
690
9004
9004นะครับมา
พอเทิงเด้อ
ในเทิงนะครับผมมานี่ครับผู้รอๆเขามาเห็นโหลดแล้วสิมักใส่เสือบ่คือหมู
ใส่เสื้อสีเหลืองตลอดครับ
นะครับผม อันสังเกตบ่เห็นสังเกตหาเสือเหลืองนะครับพี่น้องเนี่ยหมอบ่เป็นหยังไงเทิงบ่เป็นหยัง
ร้อย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจที่ไงเทิงมอบให้นะครับ พี่น้องครับ
ครับ
บ่เป็นหยังครับไงเทิงขอบคุณครับ
ครับ
32,000 บาทติดต่อไงเทิงได้ครับผมพี่น้องครับนี่นะครับเสือเหลืองๆขอบคุณครับ
ครับ
ขายแล้วบ่ครับนี่ เพิ่นต่อรองราคากันอยู่ ต่อรองราคาอยู่ นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้อง ที่ติดตามรับชมนะครับช่องจ่าทีม channel มาตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปนะครับพี่น้องครับก็ฝากตอนพี่น้องนะครับสุบุสุคนนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่าทีมในคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้รับชมไปตลอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นนี่จ่าทีมขอลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับนะครับสำหรับมื้อนี้ <coughs> ก็สิขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ